สวัสดีครับ วันนี้จะให้มาฟังเสียงคอลัมน์ หกจุดห้า นะครับ เอา วันนี้ผมเอาตู้ sub Active สิบห้า ครับ ตัวตัวล่างนะครับ เป็นบอร์ดรุ่นเก่าครับ ตัว sub Active ใบเดียว ขับคอลัมน์ หกจุดห้า สองใบ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ไอตัวนี้เป็นบอร์ดรุ่นเก่า หลงเหลืออยู่ที่บ้านหนึ่งใบครับ ราคา เก้าพันแปดร้อย บาท มารับที่บ้านลดให้นิดหน่อย มันเหลืออยู่ตัวเดียว ตัวนี้เป็นบอร์ดรุ่นเก่า sub สิบห้า Active ลองฟังเสียงดู ลองฟัง snare หกจุดห้า ดูว่าเป็นไง
ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา ว่าจะอยู่จะสู้เพื่อเธอ No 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 ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด เธอทำให้ฉัน เธอทำให้ฉันซึ่งในรักมันยิ่งใหญ่ ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด ส่วนบทเพลงเพราะๆจากบ้านนักเรียนกันในช่วงนี้นะครับผม บทเพลงเก่าๆในช่วงนี้ร้องได้ช่วยกันนะครับ One two three four หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่น แค่เธอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม จะเสียเธอไปก็คงเช้าช้ำ yeah ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอเธอตรงนี้ฉันนี้ ต้องทำเช่นไร ให้เธอหันมา ให้เธอรู้ว่ามีคนก็สนใจ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คง
โอเค
ช้าช้า
คอลัมน์ หกจุดห้า ครับ เสียงมันก็จะได้ ได้ mid low นิดๆ หนาหน่อยๆ วันนี้ผมที่ผมลองตัวนี้ก็คือ มีพระอาจารย์จาก กาญจนบุรีครับ เขาจะจะขอซื้อตู้ซับใบนี้ไป แล้วเขามีกลาง หกจุดห้า อยู่แล้วครับ ก็เลยลองให้ท่านให้ท่านได้ได้ดูว่า ไอ้ตู้ซับใบนี้มันก็ขับไหวอยู่ ขับกลาง หกจุดห้า ได้สองใบ ตัวมันเองอีกใบหนึ่ง ก็ก็ทำงานได้อยู่ครับ ไอ้เจ้าใบนี้มันหลงเหลืออยู่ที่บ้านผมหนึ่งใบ มันเป็นบอร์ดรุ่นเก่า
ในช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ปรับ ปรับได้แค่ความถี่ซับ แล้วก็เสียงกลางมันก็จะเร่งกับเบาได้อย่างเดียว เสียงกลางแยกซ้ายขวาครับ แต่ซับมีซับในตัวแค่ใบเดียวพ่วงไม่ได้ ใบนี้มันเป็นราคาราคาเดิมอยู่ ใส่ดอกโครงหล่อไปแล้วครับ ตัวนี้ ซับสิบห้าโครงหล่อขอบโดนัท โอเคครับ ใบนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ครับผม แล้วก็คอลัมน์ หกจุดห้า คู่ละ หมื่นสามพัน โอเค อันนี้จบการทดสอบ ตู้ Active ตัวที่พระอาจารย์จะซื้อไว้ก่อน ครับผม สวัสดีครับ